ตัวหินปูนที่เป็นภูเขาหินปูน ตรงจุดนี้เขามีปิดไปเมื่อประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เพราะว่ามันมีหินถล่ม
โอ้โห
คือมันกัดเซาะจนกลายเป็นแบบเป็นโพรงแล้วมันก็ยุบตัวลงไปตรงกลางอายุแบบหลายร้อยล้านปีนั่นแหละ
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า Hyundai Creta Meet your next.
สวัสดีบ่ายวันเสาร์ Follow Me กลับมาประจำการแล้วจ้า หลังจาก สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเราใช้เวลาที่เกาะหลีเป๊ะ สัปดาห์นี้ได้เวลาบอกลาหลีเป๊ะมุ่งหน้าเข้าฝั่งกันแล้ว ว่าแต่วันนี้เราจะไปไหนกันนะรถเมล์
ทริปกลับของเราเดี๋ยวเราพาไปหาที่เที่ยวนะคะบนฝั่งสตูลจริงๆต้องบอกว่ามีที่เที่ยวอีกหลายที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ตรงโซนทะเลทั้งนั้นธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามที่สตูลหลายจุดเดี๋ยวก่อนจะไปหาของกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องเราต้องหาของกินกันก่อนครับผม สรุปเราเลือกร้านได้แล้วนะคะร้านน้องนีป้ายเขาเขียนการันตีตั้งแต่หน้าร้านบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้จะต้องอร่อยเหาะแน่นอนสถานที่ดีงามมากมันแบบอยู่ติดริมถนนใหญ่แล้วก็มีที่จอดรถกว้างขวางถ้าเกิดคุณจะไปที่ท่าเรือปากบาราคุณจะผ่านทางนี้อยู่แล้วคุณก็แวะทานได้เลยหรือขากลับถ้าสมมติก่อนจะเข้าไปในตัวเมืองคุณก็แวะกลับรถนิดเดียวแล้วก็มาทานก่อนก็ได้จริงๆเขามีสองสาขานะคะเขามีสาขาในเมืองด้วยแล้วก็สาขาที่อำเภอระงูก็อยู่ตรงนี้เปิดใหม่มาประมาณสักสามปีในเมืองเปิดมาสามสิบปีอ่ะเดี๋ยวเพื่อนมาถึงก่อนแล้วแล้วเพื่อนก็ สั่งอาหารเสร็จแล้วด้วย วันนี้ที่เราสั่งกันไปยำผักสามอย่างผักสามอย่างในที่นี่มีที่แอบมองก็คือมีผักกูดแน่นอนถั่วพลูแล้วก็เส้นๆคือหัวปลี
อร่อยแน่
เลิศเนาะ
เพราะว่ามันเป็นผักกูด
เพราะว่ามันเป็นผักกูด
มันต้องว้าวซ่าแน่นอน
ผักกูด ใช่มันต้องว้าวซ่า
กุ้งผัดกะปิสตอนี่เลยบลอชอบสตอมากๆหอยเจดีไม่เคยกินเลยอ่ะมันน่าจะกรึบๆเนาะดูแล้วแล้วก็มีปลากระพงผัดชานี่แต่ผัดชาที่นี่ดูไม่เหมือนที่เราเคยกินที่กรุงเทพ
ปกติต้องมีกระชาย
อ่าใช่ปกติมันจะมีกระชายมีเครื่องแกงอะไรแบบนี้แต่อันนี้ใส่เป็น
ไข่ด
พริกแกงบด
แกงส้มปูดำไข่นี่นะคะปกติเรากินแกงส้มปลาอะไรบ้างวันนี้ได้กินแกงส้มปูมันชื่นใจจริงๆยังไม่หมดนะคะอีกอันนึงแกงปูใบชะพูหมี่ลวกนี่แล้วแบบว่าปูเป็นกันเชียงมาเลย
ำกันเชียงนี่ยังไงนะพี่บอล
ตีมาเลย
เดี๋ยวกินไว้ก่อนเดี๋ยวจะพาไปกันเชียง
อ่า วันนี้ไปว่ายน้ำเหรอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมีมีมีน้ำไง
ฮะ เอาจริงๆนะไม่เคยไปทริปไหนที่ต้องนั่งเรือสามวันติดมาสามวันนั่งเรือสามวัน
เรา มาเมืองทะเล
อ๋อ
อืมก็ต้องไปหน่อย
สตูลมีที่ unseen อีกเยอะที่แบบว่าไม่ใช่ทะเลกว้างทางนั้นถูกไหมมันมีที่
ใช่ใช่
unseen unseen อีกหลายที่ที่แบบเอ้ยมาทั้งทีคือเผื่อเวลาอีกวันหนึ่งแวะเที่ยวด้วยโอเคกินข้าวก่อนดีกว่า อืมว้าวซ่ามากเลย
อุ้ย
อืมเลิศเผ็ดเปรี้ยวเค็มแซ่บแซ่บแซ่บ
บ้านบ่อเจ็ดลูกอำเภอละงูจังหวัดสตูลเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับทะเลอันดามันปัจจุบันนะคะชุมชนเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในพื้นที่ จี อี โอ Park ซึ่งเป็นพื้นที่ของอุทยานหมู่เกาะเพตาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีสตูลซึ่งชาวบ้านจะนำเรือหัวโทงพาเราชมความงามของสถานที่ต่างๆถ้าเราล่องเรือในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราจะผ่านทั้งหมดเจ็ดสถานที่คือโบราณสถานบ่อเจ็ดลูกสันหลังมังกรผาชัยนี่ถ้ำลอดพบรักปราสาทหินพันยอดอ่าวตะลกกะระอ่าวฟอสซิลแล้วก็หินตาหินยายจ้า
จากที่เรากินข้าวกันเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะเราก็ขับรถออกมาสักประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะก็อยู่ในอำเภอละงูเหมือนเดิมนี่แหละแต่จะพามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตาค่ะปกติจะมีอยู่ประมาณสักแบบเจ็ดที่ด้วยกันนะคะเรามาถึงปั๊บปกติแล้วก็จะไปขึ้นที่ท่าเรือบ้านบ่อเจ็ดลูกนะคะแต่พอดีเมื่อกี้นี้เราวับไปแวบหนึ่งแล้วปรากฏว่าน้ำมันลดลงไปเยอะมากเขาก็เลยบอกว่าอ่าถ้าอย่างนั้นน่ะมาขึ้นที่ท่านี้แทนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็สามารถชมวิวนี่เขาใช้นี่เป็นตำนานเป็นตำนานเขาใช้ชื่อเขาใช้นี่แล้วก็มีสถานที่อื่นๆอีกนะคะก็เป็นการเที่ยวแบบวิถีชีวิตแบบชาวบ้านจริงๆไป มีไกด์พาเราเที่ยวก็คือไกด์นัทไกด์นัท
ครับผมพี่
สวัสดีครับ
ครับ
ไกด์นัทจะพาหนูไปไหนวันนี้
ครับวันนี้ก็นะฮะหลักๆเลยพี่ก็จะพาไป ช่องลอดพบรักนะฮะ
เอ้ย
หรือว่าถ้ำลอดพบรักนะครับ
ค่ะ
ที่ได้เรียกนะมันเคยเป็นฉากแสดงหนังครับชื่อหนังอูกาฟ้าเหลืองแสดงเกี่ยวกับการอนุรักษ์ครับเพราะว่าตอนนั้นนี่คือชาวบ้านที่อยู่แถบนี้นะอ่าที่ทำประมงเขาจะระเบิดปลาในแนวปะการังครับ
ค่ะ
พอระเบิดปลาในแนวปะการังปุ๊บทำให้แนวปะการังนี่เสียหายนะฮะเยอะมากครับเสียหายเยอะมากในยุคนั้นเลยทำให้หนังเรื่องนี้แหละครับแสดงแล้วก็ถ่ายทำขึ้นมาเพื่อจะสะท้อนถึงการอนุรักษ์นะฮะในแนวปะการังครับผมจุดนั้นเนี่ยพี่ช่องลอดพบรักเราจะลง
ปะการัง ค่ะ
คายักนะฮะ
อ๋อเราเรือหัวโทงเข้าไม่ถึง
อ่าครับลอดไม่ได้อะเรือหัวโทงนะครับเดี๋ยวเราลงคายักแล้วก็พายเรือก็ชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับอ่าซ้ายมือนะครับก็จะเป็นชั้นหินภูเขาหินปูนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับพี่
ว้าว
แล้วก็ฝ่ามือก็เรียกว่าอ่าวปากบาลา
ได้เดี๋ยวเราไปไปดูตามจุดต่างๆแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไปด้วยกันเนาะ
นะครับ นะครับพี่ ครับผม ใช่ครับ
โอเค
โอเค
ขึ้นเรือนี้ไป
ครับผม
ใช้เวลานานไหมคะพี่นัท
เวลาประมาณสิบห้านาทีครับเดินทาง
สิบห้านาที
ครับผม
ไปไปไป ขึ้นเรือกัน วันนี้อากาศเอาอีกแล้วนะคะครึมๆเราก็จะผ่าเข้าไปในโซนที่เป็นป่าโกงกางแล้วก็เขา หลากหลาย ลูกตรงนี้
เห็นความอัศจรรย์ของธรรมชาติก็อยากจะบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้เห็นกับตากันนะจ๊ะ แต่ความน่าอัศจรรย์ของอุทยานหมู่เกาะเพตายังไม่หมดแค่นี้ ช่วงหน้าต้องติดตามกันต่อ เพราะเรายังมีพิกัดการเดินทาง แล้วก็มีคำถามมาแจกของรางวัลจากสตูลมาฝากกันด้วย
เวลาเปลี่ยนมั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรลาจีน่า
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
จุดนี้คือเรือทุกลำที่ออกมาที่นี่นี่ครับต้องมาเช็คอินที่นี่นะฮะมาแจ้งยอดจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็มาจ่ายค่าธรรมเนียมค่าอุทยานเพตรานะฮะตรงนี้
อ๋อ ค่ะ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่คะเข้าที่นี่
คนละยี่สิบบาทครับพี่
คนละยี่สิบบาท
คนละยี่สิบบาทแต่ว่าสวนี่หกสิบปีขึ้นไปคือฟรีค่าธรรมเนียมครับแล้วก็เด็กอายุไม่เกินขวบนะฮะก็ฟรีฮะ
อ่า นี้เราก็ต้องมาตามเวลาดังนั้นต้องดูว่าแต่ละวันน้ำขึ้นน้ำลงช่วงเวลาไหนงี้เนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามาเขาพบรักตรงนี้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปเขาพันหินได้
ได้ครับได้คือเราพายคายักไปนู่นเลยไปปราสาทหินเลย
จุดสกัดเกาะเขาใหญ่ตรงนี้เรียกว่าเกาะเขาใหญ่นะคะก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรานี่แหละเราจะล่อไปที่ช่องนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นคายักจากตรงนี้ไปเลย พร้อมแล้วเราก็ขึ้นเรือคายักเพื่อที่จะ ไปที่ถ้ำ รอดพบรักค่ะ โอ้ข้างในก็เหมือนแบบ มีหินงอกหินย้อยตรงช่วงตรงกลางตรงนี้
อ่าฮะ
ตอนแรกดูจากข้างนอกเหมือนถ้ำมันจะแบบไม่กว้างมาก แต่จริงๆแล้วข้างในคือระยะทางมันเยอะพอสมควรนะคะ
ครับ
ว้าว
หลังจากพายเรือคายักลอดช่องหินอันสวยงามน่าตื่นเต้นแล้ว เมื่อแหงนมองหน้าขึ้นไปบนผาหิน ก็จะเห็นโพรงถ้ำชาวบ้านเรียกว่าถ้ำโจรสลัดถ้ำนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือฝนตกก็ไม่เปียก ห่างไกลจากชายฝั่งค่ะทำให้มีความเชื่อกันว่าถ้ำนี้น่ะเป็นที่ซ่อนของทรัพย์สมบัติเอาไว้มากมายนั่นเอง
ที่นั่งเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เมา โอ้โหตรงนี้แบบสามารถเห็น เขาหินปูนแบบใกล้ๆมากๆเลยอ่ะ จะเข้าไปด้านในกฎระเบียบของการเข้าอ่ะนะคะ ก็คือต้องใส่หมวกกันน็อกด้วย เข้าไปในปราสาทพันยอดนะคะ เพราะว่าจริงๆข้างในมันจะมีช่วงที่เราต้องลอดถ้ำเข้าไป ก็ป้องกันอุบัติเหตุต่างๆนานา ว้าว มันเป็นเวิ้งแบบ เหมือนเป็นกำแพงสีดำแล้วเป็นแบบซี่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 แหลมแหลมข้างบน ล้อมรอบตรงนี้หมดเลย
ปราสาทหินพันยอดหมู่เกาะเขาใหญ่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตาเพิ่งเปิดให้เข้าชมอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองหลังจากผ่านเหตุการณ์หินถล่มเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ ปราสาทหินพันยอดนั้นเป็นภูเขาหินปูนที่อยู่ในยุคออโดวิเชียนมีอายุเก่าแก่กว่า สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านปีเชียวนะและเป็นพื้นที่ที่ถูกประกาศให้เป็นอุทยานธรณีโลกซะด้วยซึ่งนับเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกในประเทศไทยจุดเด่นของสถานที่แห่งนี้นะคะก็คือหินที่เป็นเหมือนยอดปราสาทขนาดใหญ่มีหินเป็นแนวสันเขาโอบล้อมเป็นวงกลมคล้ายป้อมปราการที่มีช่องให้พายเรือคายักเข้าไปด้านในได้ภายในนั้นก็มีหาดทรายเล็กๆให้ลงไปเดินหรือหากเวลาน้ำขึ้นก็ยังสามารถลงไปเดินในน้ำได้ด้วยเพราะน้ำจะมีความสูงแค่หัวเข่าเท่านั้นเองจ้า
เขาบอกว่าถ้ามาในช่วงที่แบบว่า พระอาทิตย์มันตรงๆข้างบนแล้วส่องแสงลงมาตรงนี้มันจะเป็นช่องแสงลงมาแบบสวยงามมาก สวยงามมากในธรรมชาติสร้างสรรค์แล้วก็อย่างที่เห็นเราจะเห็นรอยตรงนี้ที่มันมีหินที่มันถล่มไป แต่ก็ไม่ได้ปิดทางเข้านะคะ เพราะว่าจะมีช่องที่สามารถเข้ามาได้หลายช่องเลย ถ้าน้ำลงกว่านี้ช่องนี้ก็ไปได้เมื่อกี้นี้ทะลุออกไปตรงทะเลฝั่งนู้น สวยๆ unseen ประเทศไทย
เอาล่ะหลังจากพายเรือคายักเข้าไปชมบรรยากาศด้านในแล้วช่วงหน้ากลับมาลุยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตากันต่อพร้อมคำถามร่วมสนุกและพิกัดการเดินทางอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนชุนะ
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่นร้อนไวใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series สนับสนุนโดยชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียมอร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
กลับมาเบรกเนี้ยหลังจากที่รถเมล์และผองเพื่อนเช็คอินหลายๆจุดท่องเที่ยวรู้สึกว่าจะอินกับความสวยงามของที่นี่อยู่นานเนาะแต่ก่อนที่จะไปปักพิกัดกันวันนี้ขอวาร์ปไปเจอพี่ชายสุดที่รักของรถเมล์คนนี้กันก่อนพี่นีโนเมธานีวันนี้มีเรื่องอะไรมาเมาท์มอยกันจ้ะพี่จ๋า
แน่งดงามไหมคะคุณพ่อ
น่ารักอ่ะ
เนาะ
คือก็มีอะไรของเขาที่เป็นเอกลักษณ์เขาดีก็อยากให้เป็นอย่างนี้นะคือตอนนี้ยังเป็นตึกนะเมื่อก่อนมาสมัยก่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ยังเป็นเพิงอยู่เลย
อ่า
ลำดวนพระทอครับ
ร้านกาแฟไทยลื้อ
ครับ
ได้ทั้งเขาได้ทั้งทุ่งนามีที่ให้เราได้ไปเดินเล่นอะไรต่างๆนานากันด้วยอย่างนี้นะนี่แต่ในระหว่างทาง
ก็คนมาเต็มเลยถ่ายรูปอืม
ถ่ายรูปอะไม่ใช่ละเขาถ่ายรูปกันด้วยนะเขาถ่ายรูปกับคุณพี่เยอะฮอตมากตั้งแต่ที่วัดไปวัดเนี่ยโอ้ยแม่แม่ทั้งหลายคุณนีโน่ตัวจริงนี่แบบว่าเขาพูดกับหนูนะพี่เดินออกไปแล้วอะเขาบอกว่า
อ่าอ่าพี่ก็ได้ยินพี่ก็ได้ยิน
เรียบร้อย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
กันเนาะ
โอ้ นอนไม่หลับเลยผมกลับไปเพราะพี่ภูมิใจเวลาคนแอบชมพี่
อืม เนี่ยเนี่ย แม่บอกว่าตัวจริงเขาดูดีกว่าในโทรทัศน์อีกนะอย่างเงี้ยเมื่อกี้แม่เขาเขาพูดอยู่
แต่เคยนะคือต้องบอกก่อนว่าปีนี้ห้าสิบห้าใช่ไหมแต่เคยโดนคนทักว่าเออทำไมตัวจริงดูเด็กทำไมตัวจริงดูดีกว่าในโทรทัศน์แต่เคยโดนทักทำไมตัวจริงไม่เห็นหล่อเพราะว่าตอนที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองนะครับไปแตกแดดตากลมตากนู่นนั่นที่ทำสวนทำไรเนี่ยไม่ได้เคยดูดูแลตัวเองเลยด้วยด้วยด้วยการดูแลจากภายนอกเนี่ยแล้วมันพังริ้วรอยต่างๆมันมาตั้งแต่หน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางนี่มันมาหมดอะเม
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็โหนกแก้มนี่มันไหม้หมดเลยก็พยายามสรรนะพอมีคนทักแบบนั้นนะก็หานู่นหานี่มาใช้
สรรในที่นี่คือสรรหานะคุณผู้ชมนะอืมแม่วัยรุ่นจริง
สรรหา ก็ปรากฏว่าหาอะไรก็ไม่ตอบโจทย์ใช้อะไรก็ไม่ตอบโจทย์จนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ลภารดีเราก็เฮ้ยเปิ้ลตอนเขาลูกใหม่ๆเปิ้ลแบบผิวกร้านมากอะคือรูขุมขนขยายอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลไปทำอะไรมาทำไมตอนนี้เปิ้ลสวยผิวดีมากเลยเปิ้ลบอกเปิ้ลใช้ไตรลาจีน่า
ๆค่ะ อืม
เราก็บอกว่าซื้อได้ที่ไหนเพราะไม่รู้จักจริงๆเปิ้ลบอกโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
เราก็เอของโทรทัศน์นี่หว่าคือเป็นคนที่เมื่อก่อนไม่เชื่อเรื่องของขายในโทรทัศน์ไงแต่เปิ้ลเรียกเราพ่อคงไม่โกหกเราหรอกอ้าวลองก็ลองวะก็โทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม อ่า
สิ่งที่ผมได้มาคือเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ตกใจคืนแรกที่เปิดใช้ก็คือ นี่ เนื้อเซรั่ม
โอ้
คือเข้มข้นมากแต่เรากลัวว่ามันจะเหนอะหนะ
ปกติเราจะเข้าใจเนาะว่า อืม นั่นแหละ
แต่พอใช้จริงๆนะครับทาไปปุ๊บแตะหน้าตัวเองไปแวบเฮ้ย
ยังไงคะ
ซึมไปหมดเลยไม่มีเหลือเลยตื่นเช้ามารู้สึกได้เลยว่าผิวเราชุ่มชื่นขึ้น
อ๋อ
ใช้ไปได้สองอาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักมันไปทำอะไรมารองพื้นติดง่ายขึ้นไม่เปลืองรองพื้นแล้วเฮ้สองอาทิตย์มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอบางตัวใช้สองเดือนใช้เกือบสองปีก็ไม่ตอบโจทย์อย่างเงี้ยก็ส่งไปให้เพื่อนตรวจหน่อยว่ามีสเตียรอยด์มีประหลอดมีอะไรไหมก็ปรากฏว่าไม่มี
อ่า ค่ะ
ก็ใช้มาตลอดแหละครับสักสามกระปุกเท่านั้นสิ่งต่างๆที่มันเคยเป็นไม่ว่าจะเป็นหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางและดูจัง
อืม
คือผมไม่ได้บอกว่าใช้มันจะตึงเปี้ยนะถ้าตึงเปี้ยคุณไปหาหมอศัลยกรรมมันก็ดีอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็สามารถย่นได้บีบได้เพราะผมไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำอะไรมา
อ่า
คือมันเป็นเรื่องปกติแต่ด้วยวัยห้าสิบห้าผมได้แค่นี้ผม happy แล้วไงแล้วผมก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนที่ใช้ไทรลาจีน่าแล้วก็ใช้มาตลอดแล้วก็พอใจในสิ่งที่ได้มานะครับเอาเป็นว่าวันนี้มารายการนี้โปรที่เอามาก็เรียกว่าเป็นโปรครั้งประวัติศาสตร์ทางไทรลาจีน่าขอมาเลยว่ายอมให้แค่พี่โน่คนเดียวเท่านั้นและผมออกมาต่างจังหวัดด้วยไงก็เลยขอเขาไว้เพราะฉะนั้นเขายอมขายให้แบบขาดทุนเป็นโปรเซรั่มล้วนเพราะฉะนั้นแฟนไตรลาจีน่าที่ต้องการเซรั่มเก็บไว้ห้ามพลาดเงินไม่พร้อมเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรจองไว้ก่อนสายจะเต็มเร็วมากเตือนแล้วนะครับเพราะว่าเป็นโปรเซรั่ม
อืม อืม เซรั่มล้วน
ฟังไว้เลยนะครับเตรียมยกหูกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอทไตรลาจีน่าผมจะให้แค่สองร้อยสายเท่านั้นซื้อหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่ใช่ไหมครับไม่พอเอาขนาดพกพาไปอีกสาม
อ่า โอ้ปกติได้แค่สองนะ
สองนี่คือเต็มที่แล้วห้าชิ้นนี่จาก
อ๋อ
แปดพันแปดร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทั้งหมดเนี่ยใช้ได้เอาแบบทาเยอะขึ้นได้เลยนะสามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทเพราะว่ามันเพิ่มมาอีกหนึ่งกระปุกเล็ก
ค่ะ
มาขายเนี่ยผมไม่ได้รวยขึ้นแต่ผมอยากแนะนำสิ่งดีๆให้แล้วผมเนี่ยทำงานในวงการมาสามสิบกว่าปีผมไม่นั่งหลอกใครว่าผมใช้ตัวนี้แต่ผมไม่ได้ใช้ผมใช้จริงนะเพราะฉะนั้นรีบโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอย่างที่ผมบอกจองสิทธิ์ไว้ก่อนครับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย
อันนี้ใช้ดีอะไรอย่างงู้นงี้อืม อือหือ
ผมทำไทรลาจีน่าพูดเรื่องไทรลาจีน่ามาสามปีแล้วโปรนี้ผมก็ไม่เคยเจอ
ต้องขอเพิ่มเลยเพราะหมอม้าน่ะเขาใช้เดี๋ยวเขาจะโทรไม่ทันเขาจะต้องซื้อไปเก็บเอาไว้
อ๋อ เอาเป็นโปรประวัติศาสตร์นะเอางี้เจ้านายก็ไม่มาด้วยเอานะถือเป็นโปรดีไม่มีอีกแล้วถ้าไม่จองวันนี้ก็อย่าหวังที่จะได้แบบนี้อีกเพราะพี่ขโมยของเขามาขายเอาพูดง่ายๆเดี๋ยวไปเคลียร์ที่กรุงเทพทีหลังอ่ะยอมเพิ่มไปอีกร้อยสายอ่ะเป็นสามร้อยสาย
ว้า เย้ คุณหมอม้าค่ะต้องรีบกดโทรศัพท์ให้ทันนะไม่ได้นะ
โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่านะครับหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ยังได้ขนาดพกพาไปอีกสาม ห้าชิ้นจาก แปดพันแปดร้อย บาทเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใช้ได้นานตั้งสามเดือนคราวนี้สามเดือนเต็มๆเลยใช้เยอะขึ้นได้ด้วย
อืม
นะครับตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นครับอย่า ซื้อจากข้างนอกที่ไม่ผ่านช่องทางของเราเพราะว่าคุณจะโดนของปลอม
นี่ จริงๆมีคนถามรถเมล์มาเยอะบางคนนี่แม่ๆที่แบบเป็นแฟนรายการด้วยนะคะส่งมาหาเลยบอกว่าเนี่ยบางทีเห็นเพจเอ๊ะมีใน Facebook มีในนู่นมีในนี่ไม่ใช่เพราะว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดต้องโทรศัพท์เข้ามาสั่งอย่างเดียวแต่ลาจีน่าเนี่ย
มีสามช่องทางเท่านั้นนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อ่า
ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าหรือ แอท ไตรลาจีน่าแบรนด์มีอยู่สามช่องทางนี้ที่คุณจะได้ของจริงเท่านั้นและก็ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ใช้พี่หมูดีลกคุณปานธนพรคุณกิ๊กมยุรินทร์คุณปุ้ยพิมลวันเชฟป้อมนะครับหรือเจนนิเฟอร์คิมใช้ไตรลาจีน่าจริงหมดทุกคนถ้าไม่ได้ใช้จริงเป็นกฎตายตัวของบริษัทครับห้ามมาพูดนะครับเงินยังไม่ต้องจ่ายสักบาทแค่โทรล็อกสิทธิ์ของคุณที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
อ่า อืม โอ้เชฟป้อม ไม่ได้มาพูด อืม
ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะครับหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็ยังได้ขนาดพกพาไปอีก สาม ห้า ชิ้นจาก แปดพันแปดร้อย บาทเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใช้ได้นาน สาม เดือนตกวันละ สามสิบ กว่าบาทเท่านั้นครับส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองสิทธิ์ของคุณพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือค่อยจ่ายเป็นโปรครั้งประวัติศาสตร์หาโปรดีกว่านี้ผมว่าไม่มีแล้วถ้าไม่จองวันนี้ก็อย่าหวังว่าจะมีแบบนี้อีกโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
อืม ปิดทริปสตูลของเรานะคะตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาเราก็พาไปตามจุดต่างๆของสตูลอย่างที่เป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนอย่างไปหลีเป๊ะอย่างเงี้ยรถเมล์ก็เพิ่งเคยมีโอกาสได้ไปนะคะสวยแล้วรู้สึกว่าอยากกลับมาเที่ยวอีกเพราะว่ามันชิลมากมันใช้ชีวิตแบบ slow life ได้กินนอนเที่ยวดำน้ำดูธรรมชาติแล้วก็ทะเลไทยสวยมากนะคะแม้กระทั่งขึ้นมาที่เกาะสตูลเองแล้วเนี่ยตัวเมืองที่เป็นพื้นแผ่นดินก็ยังมีสถานที่ให้เราได้แบบไปเที่ยวกันจะมานั่งเรือหัวโทงแบบนี้มาเที่ยวในเขตที่เป็นแบบ ป่ากงกลางหรือเป็นหมู่บ้านชุมชนอะไรอย่างเงี้ยก็สนุก อาหารอร่อยด้วยที่สำคัญค่ะดังนั้นถ้าจะมามาได้เลยนี่เรียกว่าโค้งสุดท้ายเพราะว่าพฤษภาคมนี่คือพอหลังจากนี้ไปก็จะเข้าหน้ามรสุมแล้วอาจจะต้องมาอีกทีคือปลายปีพฤศจิกาแล้วนะคะดังนั้นรีบมาเที่ยวกันถ้าจะมาก็อย่าลืมนึกถึง Air Asia ใครๆก็บินได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการเดินทางของเรา Serendipity Beach Resort เกาะหลีเป๊ะบันดายาวิลล่าบันดายาสปีดโบ๊ทหรือว่ารถตู้จาก Jolly Travel ก็ใช้บริการกันได้เลยนะคะดูแลอย่างดีเลยทีเดียวขอบคุณชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูกด้วยนั่นเองนะคะ
ตอนนี้เรามาปิดท้ายเทปนี้ที่พิกัดการเดินทางในการมาอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตากันดีกว่า เริ่มจากท่าเรือปากบารา เรามาทานข้าวเติมพลังที่ร้านน้องนีสาขาลังโง ด้วยการเดินทางด้วยรถตู้ใช้เวลาเพียง สิบ นาทีจ้า และจากร้านน้องนีเราไปที่ชุมชนบ้านบ่อเจ็ดลูก เพื่อขึ้นเรือใช้เวลา สามสิบ นาทีโดยประมาณเนาะและการล่องเรือชมอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตาควรมีเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะ และตอนนี้ก็ได้เวลาของคำถามประจำสัปดาห์แล้วอันลุนละสิอ่ะฟังคำถามมีอยู่ว่าอุทยานธรณีโลกที่รถเมล์ได้ไปเที่ยวครั้งนี้มีชื่อว่าอะไรทราบคำตอบแล้วเข้า Facebook พิมพ์ค้นหา Follow me กติกาเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์พร้อมกับตอบคำถามคำตอบไหนถูกต้องแล้วก็โดนใจที่สุดก็จะได้รับของที่ระลึกจากรายการไปเนาะและใครที่เป็นผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ก่อนเห็นชื่อตัวเองอย่าลืมไปรายงานตัวยืนยันสิทธิ์แล้วก็รับของรางวัลไปเลยจ้าเสาร์หน้าพลาดไม่ได้ Follow me จะบินลัดฟ้าไปเที่ยวต่างประเทศหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะมีอะไรเปลี่ยนไปแค่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามเชียวนะ
AmarinTV.